ตามสถิติเราก็จะเห็นได้ว่าคนพิการเนี่ยเข้าสู่ระบบการศึกษาเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆในระดับการศึกษาที่สูงขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในระดับประถมขึ้นมามัธยมเนี่ยคนพิการก็เข้าสู่การศึกษาได้ลดน้อยลงพอมาถึงจากมัธยมต่อมามหาวิทยาลัยเนี่ยเราจะเห็นว่าคนพิการเนี่ยครับเข้าสู่การศึกษาได้เรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยหรือระดับอุดมศึกษาเนี่ยได้ลดลงไปอีกมากสาเหตุมันก็อาจจะมาจากเรื่องของหลายๆอย่างนะครับบางบ้านไม่มีเงินทุนในการส่งคนพิการเรียนต่อในระดับมหาลัยอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นได้ว่าหลักสูตรหรือสาขาที่เปิดรับคนพิการอาจจะไม่สอดคล้องความต้องการของคนพิการเองที่อยากให้รัฐบาลช่วยกันสนับสนุนก็คือแน่นอนล่ะครับคนพิการที่เขาเข้ามาเรียนในระดับอุดมศึกษาก็เป้าหมายหนึ่งนะครับหลักๆของเขาก็คือต้องการที่จะเรียนจบไปแล้วต้องมีงานทำสามารถเลี้ยงอย่างน้อยๆนะครับเลี้ยงดูตัวเองเพื่อไม่เป็นภาระกับครอบครัวหรือคนอื่นนะครับแต่ปัญหาปัจจุบันที่พบก็คือ คนพิการถึงแม้เราจะเรียนจบ ในระดับอุดมศึกษาซึ่งเป็นระดับการศึกษาที่ ค่อนข้างสูงแล้วก็ตามนะครับก็เราก็ยังเห็นอยู่มากว่าคนพิการก็ยังมีอาชีพที่ไม่มั่นคงไม่สอดคล้องกับความต้องการในการประกอบอาชีพของเขาอยู่
ค่ะสวัสดีค่ะเป็นคุณครูจากวิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑลนะคะก็วิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑลนะคะสังกัดของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะคะวิทยาลัยของเรานะคะเป็นสถานศึกษาทวิภาคีแบบเรียนรวมค่ะก็คือผู้เรียนปกติเนี่ยเรียนรวมกับผู้เรียนพิการนะคะซึ่งวิทยาลัยเนี่ยเราเปิดรับผู้เรียนพิการทางการได้ยินทางด้านการเรียนรู้และสติปัญญาเนี่ยค่ะมาระยะเวลาประมาณ 5-6 ปีแล้วค่ะแต่ว่าปีนี้ค่ะเป็นปีแรกที่เราเปิดรับนักศึกษาทางด้านการเคลื่อนไหวค่ะซึ่งเราวิทยาลัยค่ะเราเล็งเห็นว่าการเรียนรวมค่ะกับผู้เรียนปกติเนี่ยสามารถส่งเสริมหรือว่าพัฒนาการเด็กอะค่ะออกไปสู่ชีวิตจริงได้หรือว่าการใช้ชีวิตในสังคมได้นะคะในส่วนของที่เราเป็นทวิภาคีแบบเรียนรวมเนี่ยคือทวิภาคีอะค่ะจะเรียนด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยนะคะหมายถึงว่าถ้าเป็นปวชเนี่ยเราจะเรียน2ปีฝึกงาน1ปีปวสเรียน1ปีฝึกงาน1ปีค่ะซึ่งวิทยาลัยเนี่ยเราให้โอกาสความเสมอภาคทางการศึกษานะคะคือเราไม่ได้แยกผู้เรียนว่าผู้เรียนพิการเรียนแยกกับผู้เรียนปกติเราเรียนรวมกันตลอดทั้งวันนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งที่เราอยากให้รัฐบาลสนับสนุนนะคะซึ่งรัฐบาลเนี่ยจะบอกอยู่แล้วแหละว่าเรื่องความเสมอภาคทางการศึกษานะคะแต่ว่าถามว่านโยบายต่างๆที่ออกมาเนี่ยทุกอย่างอะค่ะเราก็พร้อมกันที่จะขับเคลื่อนนะคะแต่ว่าสิ่งที่อยากได้เนี่ยก็คือพวกสื่อสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้เรียนพิการทั้ง 9 ประเภทอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางทีสถานศึกษาต่างๆค่ะเรายังมีอารยสถาปัตย์ที่ยังไม่พร้อมนะคะก็อยากให้รัฐบาลนะคะเล็งเห็นถึงความสำคัญนะตรงนี้เพราะว่าถ้าเด็กเราค่ะได้มีสื่อหรือสิ่งอำนวยความสะดวกให้เขาที่เพียบพร้อมค่ะนักเรียนประเทศไทยนักเรียนพิการนะคะอยากจะเรียนอย่างแน่นอนค่ะ นักเรียนผู้พิการนะคะเรามีอยู่ประมาณ 50-60 คนค่ะ นักเรียนปกติเรามีอยู่ประมาณ 500 กว่าคนค่ะ วิทยาลัยของเราค่ะที่เป็นทวิภาคีนะคะเราจะทำความร่วมมือค่ะ MOU กับสถานประกอบการค่ะซึ่งบางส่วนนะคะถ้าเป็นนักเรียนผู้พิการเนี่ยเมื่อฝึกงานแล้ว1ปีอย่างเงี้ยค่ะจะเกิดความชำนาญทางสถานประกอบการค่ะก็จะรับเด็กนักเรียนพวกนี้ทำงานต่อเลยแต่ถ้า มีผู้ปกครองบางท่านนะคะที่ว่าแบบว่าไม่อยากให้เด็กอยู่ในสถานประกอบการอยากรับไปให้ทำงานที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็ประกอบอาชีพอิสระค่ะแต่ว่าณวิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑลนะคะมากกว่า 80% ค่ะจะได้ทำงานต่อจากสถานประกอบการค่ะ
กเลยนะครับ เด็กพิการอยากมีที่เรียนต้องได้เรียน และต้องได้เรียนในโรงเรียนใกล้บ้านนะครับ เพราะอย่าลืมว่าค่าใช้จ่ายของเด็กพิการจะสูงกว่าเด็กทั่วไปเป็นเท่าตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าถึงทางการแพทย์ การเดินทาง การรับอุปกรณ์ช่วยเหลือตามประเภทของความพิการ แล้วก็การเข้าถึงในเรื่องของกิจกรรมบำบัด แล้วก็การบำบัดทางทางเลือกด้วยครับ แล้วก็การจ้าง PA ผู้ช่วยคนพิการ ดังนั้นปัญหาคนพิการถือว่าเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างอะครับ และเป็นปัญหาที่ทุกภาคส่วนอะต้องช่วยเหลือแล้วก็ต้องแก้ไขปัญหา อย่างที่สองอะครับ คืออยากให้คุณครูอะครับมีโอกาสพัฒนาความรู้ความสามารถเต็มที่ในสาขาที่สนใจ และมีองค์ความรู้ในเรื่องของความพิการด้วยครับ เพราะการสอนของเด็กพิการนะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องแค่ครูการศึกษาพิเศษอย่างเดียวครับครูการศึกษาพิเศษจะเป็นคนที่คอยประสานงานคุณครูในวิชาทั่วๆไป ให้มีความเข้าใจในบริบทของคนพิการมากขึ้น ส่วนเรื่องที่ 3 คือ มีการบูรณาการกับหลาย ๆ ฝ่าย เพื่อให้การสอนของนักเรียนพิการทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และให้คุณครูเข้าใจอัตลักษณ์ของนักเรียนพิการและคนพิการมากขึ้นครับ แล้วก็อยากให้เด็กพิการนะครับ ได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมในชุมชนและในท้องถิ่นนั้นๆด้วยครับ เพราะบริบท ของการอยู่ร่วมกับเด็กพิการนะครับ ไม่ใช่แค่ครูหมอ พ่อแม่หรือเพื่อนนะครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ คนในสังคมและก็คนในท้องถิ่นและชุมชนนั้น ต้องยอมรับแล้วก็ต้องเข้าใจบริบทของความพิการด้วยครับ เพื่อให้คนพิการสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขครับ
ในการที่เราอยากมีทักษะอะไรบางอย่างหนึ่งอะความยากของคนพิการเลยอะหนึ่งคือหาคนสอนที่สามารถสอนคนพิการได้สองคือการเดินทางที่เราจะไปถึงตรงนั้นได้ ทีเนี้ยการมี ChatGPT อะมันสามารถที่จะอ่ะหนึ่งไม่ต้องเดินทางและสองคือถ้าเราไม่เข้าใจตรงไหน เราสามารถที่จะถาม ChatGPT ในส่วนนั้นได้ค่ะทำให้การ เรียนรู้ของคนพิการนะคะเป็นไปได้ง่ายขึ้นจริง AI ใช้ช่วยเหลือคนพิการได้แบบ หลาย ๆ ส่วนเลยค่ะอย่าง ง่ายที่สุดก็คืออย่างวันนี้เนาะคือการใช้แบบตัว ChatGPT หรือว่าการใช้แชทบอทจาก ChatGPT จริงๆตัว ChatGPT อ่ะมันมีเหมือนฐานข้อมูลอยู่แล้วเนาะแล้วมันสามารถที่จะ train AI อะค่ะเพื่อสร้างแบบแชทบอทอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาก็ได้เพื่อช่วยในการแบบตอบคำถามหรือว่าให้คำแนะนำคนพิการใน หลายๆส่วนเนาะที่อาจจะแบบลดการใช้แรงงานคนมาใช้ AI แทนในงานที่อาจจะไม่ได้ซับซ้อนมากเช่น เรื่องของอาการเข้าถึงสิทธิ์ก็ได้การตอบคำถามอย่างเงี้ยค่ะแทนที่เหมือนคนพิการอาจจะแบบเหมือนต้องเดินทางเนาะไปที่สำนักงานเพื่อไปถามแค่คำถามหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะใช้ AI อะค่ะมาช่วยในการตอบคำถามเหล่านี้ก็ได้หรือว่าช่วยในการเรียนรู้ก็ได้ช่วยในการให้คำแนะนำอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เหมือนกัน จริงๆการเรียนในมหาลัยอะค่ะถ้ามี AI เข้ามาช่วยก็จะช่วยจริงๆมันเหมือนช่วยสนับสนุนงานของ DSS ได้ละกันเพราะว่าเวลาอย่างตอนที่ตัวเราเรียนเองเนาะ การที่จะได้มาซึ่งแบบเหมือนเวลาเรามีเอกสารตัวหนึ่งเราจะให้แบบ DSS ช่วยแปลกลับมาเป็นไฟล์ที่เราเข้าถึงได้ค่ะมันอาจจะต้องใช้เวลานานซึ่งอันนี้จริงๆ AI อ่ะเข้ามาช่วยได้แล้วเราจะได้เหมือนไฟล์ในการไปเรียนกับเพื่อนในมหาวิทยาลัยค่ะได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นหรือถ้าคนพิการรู้ว่าการใช้ตัว AI อ่ะมาช่วยในเราในการเรียนอ่ะมันสามารถช่วยเราในด้านไหนได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้แบบการเรียนของคนพิการอ่ะเป็นไปได้อย่างง่ายขึ้นจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีประโยชน์แค่กับคนพิการเนาะคนไม่พิการเองอะค่ะก็สามารถใช้ AI ได้เหมือนกัน
ถ้าหากว่ามีศูนย์ สรุปข้อมูลการศึกษาสำหรับน้องผู้พิการเนี่ยก็จะช่วยให้น้องเนี่ยสามารถที่จะ ทำ portfolio ได้ตรงความต้องการของมหาวิทยาลัย แล้วก็ถ้าหากว่าเรามีศูนย์รวบรวมข้อมูลการศึกษาต่อของน้องผู้พิการเนี่ยแล้วให้ผู้ปกครองหรือน้องๆเนี่ยได้มาศึกษา ได้ด้วยตัวเองเนี่ยครับแล้วคิดว่าน่าจะช่วยให้น้องเนี่ยสามารถที่จะวางแผนการศึกษาต่อได้ดียิ่งขึ้นถ้าหากว่าระบบ MyTCAT เนี่ยทำ Data ให้เป็นหน้าเว็บที่เป็นเหมือนกับดึงข้อมูลในPDF เนี่ยออกมาเป็น ตัวอักษรเหมือนกับหน้าเว็บทั่วไปครับจะช่วยทำให้น้องผู้พิการทางสายตาเนี่ยเข้าถึงข้อมูลได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็น้องสามารถทำความเข้าใจได้ด้วยตนเอง โดยที่ไม่ต้องขอความช่วยเหลือจากอาสาสมัครอื่น ๆ ในการช่วยแปลไฟล์ PDF เป็นไฟล์ตัวอักษรอย่างเงี้ยครับ